สวัสดีครับพี่น้องเจ้า YouTube อ่าวันนี้ก็มาพบกับโกมัสุนะครับ อีเจ็ดนะครับลวงลึกๆนะครับลวงลึกๆ ขอบคุณไปยังติมานบังหน่วยนะครับที่หาจองรถแมคโครกระบี่ได้ใต้ตั้มนะครับ เป็นที่ปลุกนะครับ ตั้งรับด้วยไม่กล้านะครับ ซีรีส์อร่อยครับ ยินด้วยกับยินด้วย ไม่ลวงก่อนกับลวง รุ่นเจ็ดก็ตะวันดีเลยนะครับรุ่นเจ็ด ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่เป็นบ่อดินกองจากกองไมโครเองนะครับ ขอบคุณไปยังที่บ้านบางรันนะครับ แต่จองรถแมคโครกระบี่ได้ตาตำนะครับ เห็นเลยครับออกกับตะเล็กขึ้นกวนนะครับ <coughs> ปืด ขึ้นเนียมๆเลยครับ กันหนึ่งกรามาแล้วนะครับ ไม่กล้าที่นี่อร่อยต้องเป็นนะครับ วิ่งกันตามกันนะครับ ต้นหมากต้นปากตายรถจะเป็นกองตุ้งนะครับ ในกิบบุงกีนะครับได้นะครับนึ่งแล้วนะครับ นี่ปุงกีเด็ดร่องนะครับ ร่องกับ ไอ้ยืนได้นาเที่ยวหมากเลยนะครับ เรื่องนี้พ้นตกไล่วันแล้วด้วยนะครับ โอ้คุณควันเลยนะครับคุณควันเลยเก่งนะครับเก่ง มันถูกกระจกเก่งได้นะครับมันถูก กินมุงกี้เลยครับรามเต้เลยครับ ไอ้ลวงลึกไม่ลึกนะครับ กับสุดบูมนะครับ โอเคนะครับ จันน้อยๆนะครับจันแต่ดีว่าเป็นดินเก้งนะครับ เป็นบายๆเลยครับ ดูมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมนะครับ แต่งกันก่อนนะครับตรงนี้มันจันนะครับ นี่ก้อนใหญ่มากเลยนะครับข้างหลังเลยเลย มาต้มแบบนี้ก้อนนี้ก้อนใหญ่ครับ รูลึกนะครับลึกนะครับนี่จอไปจอลึกนะ ลงไปลึกลิบๆเลยนะครับ ไหนครับลึกไม่ลึกครับ เอื้อมตึงไหมครับเอื้อมก็ไม่ตึงนะครับ สุดพอดีเลยนะครับสุดพอดีเลย ต้องเอื้อมก่อนนะครับเนี่ยเอื้อมไม่ตึงเดี๋ยว เล่ปังนู้นครับเล่ดินปังนู้นครับนู้นครับเล่นู้นครับ บอกว่าก้นตกด้วยนะครับมันอมน้ำ เสียวนะไม่โกยืนนะครับ เล่เล่เตียงดินปังนู้นครับ นี่สามารถเดินลงไปจอได้เลยนะครับ ลึกไม่ลึกครับ ลูกรังกล้วยกับงั้นลูกรังกล้วยก้อนยิ่งใหญ่ไม่มีกับงั้น โอเคนะครับนั่นคลิปนี้จะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับกับจอมรถไมโครกระบี่และปังนู้นกับปังนู้นนู้น ไม่รถเรือนปังเลย น่ากลัวนะครับ เดี๋ยว มาดูอีกคลิปนึงนะครับ